Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. You can't even hear me if I yell. So cold.
ยินดีต้อนรับสู่ อาโอ วี
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan ครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมา บอกแนวทาง Allain สู้กับ Marja ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมในเกมนี้นะผมเจอเป็น Marja นะครับสำหรับ patch ใหม่ของ Allain เนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่า Allain สามารถ trade สู้ Marja ไหวนะครับผมถ้าได้ตี trade นะครับ ก็มาดูกันนะว่าผมจะมีเทคนิคยังไงบ้างนะ ผมก็จะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ต้นเกมก็มาเอาคลิปตัวเล็กก่อนนะครับผม เพราะว่า Marja เนี่ยเขาอ่าเก่งในด้านของการเคลียร์ creep เนี่ยจะไวกว่าเรานะครับผมเป็นไปได้เนี่ยถ้าเรา อ่ารวยต้นเกมกว่าเขาเนี่ยจะเป็นผลดีมากนะครับผมต้นเกมเราตี trade ไปเลยนะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับแต่เราต้องรักษาระยะอ่ารักษาระยะด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาอาจจะหนีเข้าไปในป้อมนะครับประมาณนี้เนาะเราก็ต้องกะ damage ดีๆนะครับเพราะว่า Allain เนี่ยถ้าตี trade มันได้มันได้เลือดคืนนะครับผมแต่ถ้า มันเข้าไปในป้อมเนี่ยมันก็น่าจะเด้งเลือดคืนไม่ทันเนี่ยแล้วนะครับผมก็ต้อง เอา วัดกันดีๆหน่อยนะครับผม ต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะเป็นไปได้เคลียร์ creep ได้ก็เคลียร์ไปนะครับผม
この世界での強さは単なる幻想に過ぎない。そんなものよりもっと大事なもの。
พอเราสี่เนี่ยเราก็ต้องไปเติมเพื่อนนะครับผม โอเคเราเจอ Marja นะครับผมแนะนำนะครับถ้าสมมติ Marja เขาเห็นเราแล้วนะผมแนะนำให้กด ulti เนาะมันจะเป็นการตัด ulti Marja ไปในตัวด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราโดดลงมาเนี่ย Marja เขาอย่างน้อยเขาต้องกด ulti นะเพื่อหลบ ulti เรานะครับผมอันนี้เราตี trade ได้เลยเพราะว่าเรารู้นะครับว่า Marja เขาไม่มี ulti เนาะเขาหลบ hit damage เราไม่ได้เราสามารถตี trade ได้ยาวนะครับแล้วอ้อยเข้ามาเนาะโอเคตันพื้นไปเล็งอ้อยนะครับผม นิดเดียวโอเคได้อ้อยมานะครับผมอันนี้เราตีเทรด Marja ต่อนะครับเพื่อนมาซ้อนนะอันนี้เราน่าจะได้โอเคครับได้มาสองอันนี้ผมต้องถอยแล้วนะ เฮ้ยมวยใจเย็นเพื่อน ชิบหายผมโดนฟิกเตะนะครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี แอล วี คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ แอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมเกมอื่นก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และ add LINE Mello Topup add LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ ฝั่งตรงข้ามเข้าป่าเรานะครับผมต้องไปช่วยเพื่อนนะ โอเคมวย ulti แล้วนะครับผมอันนี้เราเล็งมวยได้นะสตาร์บัสตีมไปโอเคไม่รอดนะครับโดนตีไปเลย Marja เสีย flick นะครับเสีย ulti ด้วยทุกคนเห็นไหมถ้าสมมุติเราเกาะ Marja เนี่ยอย่างน้อยเขาต้องกด ulti นะครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย skill ultimate ยังไม่พร้อม
ฝั่งตรงข้ามตี dark นะครับผมนาคอซ้อนเนี่ยนะ ผมรอดูนะครับว่านาคอเล่นไงนะโอเค นาคอลาดได้นะครับโอ้แต่ไม่น่ารอดว่ะโดนมวยเตะขนาดนั้นนะครับ อันนี้เราช่วยไม่ได้เราปล่อยเลยนะไม่งั้นเราจะไปแถมอีกตัวหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวแวะรับกลางนิดนึงแล้วค่อยไป รับบนนะครับผม เลนล่างเนี่ยผมอาจจะไม่ต้องห่วงมากนะครับเพราะว่า อ่าเพื่อนเราค่อนข้างที่จะเล่นได้นะครับผมตอนนี้คือเราเน้นรับเลนรับอะไรไปก่อนก็ดีสุดแล้วนะครับผม ว่าผม มองว่าตอนนี้เนี่ย Marja เขาค่อนข้างที่จะรู้นะครับว่าสู้ผมไม่ได้เนาะก็เลยคิดจะไม่สู้กับผมแล้วไปเน้นทำเลนทำ wave มากกว่านะครับผม นี่ลูอี้เขามาเลนบนนะ เราสามารถปิด Marja ได้นะครับผมให้ลูอี้เขาเรียกนะโอเคลูอี้เขาเรียกนะครับผมอันนี้เราเล่นสุดได้เลยนะ การันตีป้อมบนนะครับผม ตีป้อมเลยนะ โอเคครับได้ป้อมมานะครับถือว่าค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวเพื่อนก็น่าจะกลับไปเล่นมังกรเหมือนเดิมนะครับผม ต้นเกมเนี่ยผมก็จะเน้นหาตังค์เลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราคุมแมปได้นะครับผมตอนนี้คือเราไม่แพ้เลน Marja นะ ผมกด ulti ย้ำนะครับเผื่อ Marja เข้ามานะนี่ กด ulti โดนนะทุกคนเห็นไหมคือเขากด ulti ตลอดเลยนะครับผมเราก็ตี trade สู้ไปนะครับต้องการระยะตอนเขาทิ้งอ่าเงาไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าสมมติมันไกลไปเราโดนฟรีเนี่ยเราไม่ไหวนะครับผมบอกเลยโอเคตี trade ไปนะครับอย่าไปกลัวนะ อันนี้คือเขาอ่าทิ้งเงาใกล้ไปนะครับก็เหลืองครับโดนผมไปนะ โอเคผมได้ดาบสายฟ้าแล้วนะครับผม ก็จะช่วย boost damage ได้เยอะเลยนะ เดี๋ยวดักก่อนนะครับผม เผื่อมีตัวบางๆมาเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยเราเสียเลือดฟรีนะครับ โอเคเคลียร์บนนะ โอ้ทีมเราโดนนะครับผม ตอนนี้ผมต้องหาตังซื้อค้อนก่อนนะครับผม ถ้าผมบอกเลยว่าดาบสายฟ้ากับค้อนเนี่ยเป็นของอะไรที่ออกคู่กันแล้วคือแบบค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะครับในช่วงต้นเกมเนาะ มันตีเทรดแทบจะชนะทุกตัวเลยนะครับผมไอเทมนี้นะ ตัวละครที่ออกได้ก็จะได้เปรียบนะครับผม แถมตอนนี้เนี่ยดาบสายฟ้าเหมือนจะแก้บั๊กครับ nerf นิดนึงนะครับ แต่ก็ยังเล่นได้อยู่เหมือนเดิมนะผมในมุมมองผมนะครับผมก็ไม่ได้ nerf มากขนาดนั้นนะครับ ก็ยังโกงอยู่นะ เลนกลางมี fight นะครับผมลาวิวหน้าล้วงจัดเลยนะ เล็งลาวิวนะครับผม โอเคโดนลาวิวไป โอเค โอ้โห ตรงนี้สามตัวนะครับ ไม่เหลือครับ สตาร์บัคทีม ตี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  โอเคครับ ได้มาสามตัวนะ ตรงนี้คุ้มจัดเลยนะครับผม เพื่อนเราก็ยื้อ skill อะไรไว้ให้หมดแล้วนะครับ Marja ก็ไม่มี ulti เนาะ ก็สู้เราค่อนข้างยากนะครับผม ถ้า Marja ไม่มี ulti นะ แถมผมได้ triple kill มาด้วยเนี่ย ก็ boost ตังผมได้เยอะเลยนะ เดี๋ยวผมออกเป็น Diminisher ต่อเลยนะครับผม ไอเทมเนี่ยค่อนข้างจะออกไปทางสีฟ้านะ พูดเป็นเล่นนะครับผม ต้นเกมเนี่ยผมเงินค่อนข้างนำนะ ผมจะออกเป็นของ damage เลยนะครับผมออกการเวทตอนนี้เนี่ยถามว่าออกได้ไหม ออกได้นะ เป็นพวกไกอาพวกทอยอะไรเงี้ย แต่ในมุมมองผมเนี่ยเราเล่นเกมไวนะครับผม เราเกมนำเนี่ยเราเน้นสู้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปเน้นเกมรับอะไรนะครับผม ในมุมมองผมนะ เพราะว่าตอนนี้คือเงินเรานำนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราสู้ไหวเนี่ย เราไหวแน่นอนนะ เพราะว่าการเงินเราค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับผม เคลียร์ล่างเสร็จก็เดินเหมือนเดิมครับ หาอะไรดักไปนะ โอเคครับ สวัสดีครับอ้อย ตอดอ้อยได้อยู่นะครับ โอ้โห แต่ผมก็เจ็บเหมือนกันนะ
ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวต้องหาเลือดนิดนึงนะครับผม แรงก็ค่อนข้างสูงนะ ตอนนี้ประมาณ หกสิบ กว่าดาวนะครับ ซูพีมเนาะ ก็เกมก็อาจจะตึงๆกันหน่อยนะครับ มันไม่ค่อยมีคนแบบแกล้งบ้าเข้ามาบวกอะไรกันอย่างนี้นะครับ ต้องเล่น safe ๆหน่อยนะครับผม
An ally has been defeated.
โอเคครับ ดักพุ่มเหมือนเดิมนะ เผื่อมีตัวหลุดมานะ ดักไปนะครับ ต้องใจเย็นๆนะ โอเค มาจ้ามานะครับ โอเคครับ ตีไป สตาร์บัคทีม โอเคครับ ได้ครึ่งหลอดนะ ตีต่อไป โอ้โห ผมโดน ulti ลาวิว ผมกด ulti ไม่ทัน โอ้โห ช็อตนี้เหลืองจัดนะครับผม ถ้าผมได้กด ulti เมื่อกี้เนี่ยอาจจะพอรอดเดี๋ยวนะ โอเคครับ โดนลาวิวไป ตีไป โอ้โห ลาวิวเขากดสองอยู่นะครับ ชิบหายละโอเคตันขึ้นไปโอเคยังตีไหวทันอยู่นะครับต้องตีลัมเบอร์นะสตาร์เบอร์ตีมลัมเบอร์โอเคได้ลัมเบอร์อยู่โอ้โหแต่โดน Marja ulti hit ท้ายนะครับผมก็เลยหายแล้วถ้าเมื่อกี้ลัมเบอร์เลือดเยอะกว่านี้นึงเนี่ยถ้าผมตีลัมเบอร์ถ้าเลือดเยอะนะผมน่าจะพอเก็บ Marja ได้อยู่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราก็ถือว่ายังคุ้มอยู่นะครับผมตอนนี้ผมก็จะออกเป็นไกอาแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ของ damage ผมเนี่ยมีสามชิ้นแล้วนะผมก็ค่อนข้างจะเพียงพอต่อการสู้กับฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับผม เราหาดักแถว dark เอานะครับผมตอนนี้นะ ว่าเป็นไม่ได้ถ้าเราชนะ fight เนี่ยมันจบได้เลยนะครับผม โอเคครับตี dark ไปนะ โอเคครับได้ dark มานะ ฝั่งตรงข้ามเขาค่อนข้างที่จะจ่าย skill ใส่ โตโร่ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวผมโดนลาวิวเลยนะครับผม ชิบหายแล้วลาวิวฟิกโอ้โหผมเหลืองครับผมโอ้โหฝั่งตรงข้ามสาด skill ใส่ผมยับเลยนะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ด้วยความที่เราเข้าไปก่อนนะครับก็เลยทำให้เราโดน skill ฝั่งตรงข้ามแทบเกือบจะหมดนะครับเพื่อนเราก็เก็บมาได้เนาะ เนี่ยทุกคนเห็นปะพอเพื่อนเราอ่าชนะ fight เนี่ยมันจบได้เลยนะครับผมปล่อย dark เลนกลางเนี่ยคือจบเลยนะ คือแบบทุกคนคิดป่ะว่าเกมไวอ่ะมันแบบมันไวมากเลยนะครับแบบถ้ามันจะบวกกัน rank สูงเนี่ยมันบวก fight เดียวจบเลยนะเกมนี้นะครับผม ก็เมื่อกี้ผมโดดเข้าไปก็รับแทบจะเกือบทุก skill เหมือนกันนะครับผมก็ เพื่อนเล่นได้ผมก็ดีใจนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะ ก็ได้เป็นเหรียญทอง Dark Slayer ด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ได้บวกมาสองดาวนะครับตามสูตรของซีซั่นนี้นะครับผมก็ skin ที่ผมเล่นเนี่ยก็จะเป็นคิริโตะ วี หนึ่ง หรือ The Black Sword Man เนาะก็ตอนนี้ก็ยังเปิดให้เล่นฟรีนะผมก็เป็นไปได้ก็สำหรับใครที่ไม่มี skin เนี่ยก็ไปเล่นได้นะครับผมเกมนี้ก็ได้ M ด้วยนะครับผม ค่อนข้างที่จะ sigma เลยนะครับผมบอกอ่าถ้าเราตี trade Marja ดีๆคำนวณดีๆนะมันไหวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับผมขอขอบคุณครับ
They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer cause no one feels.